ตัวจริงได้มานะก็เดี๋ยวให้โอกาสท่านได้คุยกับญาติโยมสักหน่อยนะ
ครับก็ถวายความเคารพพระอาจารย์ครับ
นิมนต์ครับ
เจริญพร ญาติโยมทุกท่าน ที่ได้มีโอกาสมาประพฤติปฏิบัติธรรมที่นี่ และที่กำลังชมอยู่ ทั้ง หลายประเทศด้วยกัน พร้อมทั้งในประเทศ อาตมาก็ เริ่มแรกก็เนื่องจากว่าอาตมาเนี่ย ได้ทำเดรัจฉานวิชามา หลายต่อหลายปี แล้วก็วันที่สิบเจ็ดเมษายนเมื่อปีนี้เอง อาตมาได้มีโอกาส ทางช่องสามมาถ่าย ทำการพิธีไหว้ครูครอบครู เอาไปออกทีวี ที่ช่องสามเรื่องเราเช้านี้ของวันที่สิบเจ็ดจะย้อนหลังไปดูก็ได้ ยังมีอยู่ อาตมาไปชมแล้วรู้สึกว่า มันสะดุดแล้วตรงนั้นจุดแรกประกายแรกที่ทำให้อาตมามีปัญญาขึ้น ต้องขอขอบคุณคุณสรยุทธ์และทีมงานของช่องสาม ที่ในก่อนที่จะอ่านข่าวได้บอกว่า ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรด ชมด้วยมีวิจารณญาณ อาตมาก็นั่งคิดเอ๊ะทำไม เราผิดอะไรนักหนา ทำไมต้องให้เราชมให้เขาชมแบบนั้น แล้วก็เลย search อินเทอร์เน็ตเข้าไปดู ว่ามีพระองค์ไหนเขาออกแบบเราไหม ก็มีเยอะแยะ มีมาก ก็ไป สะดุดตรงของพระอาจารย์คึกฤทธิ์นะครับ ก็ดูมา แล้วค่อยๆดูมาเอ๊ะทำไมของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ ทั้งคุณไตรภพทั้งคุณสันสนีไม่เห็นมีใครบอกเลยว่าให้ชมโดยวิจารณญาณ <laughs> ผมก็เลยได้สติตรงนั้นครับ ก็เลยคิดว่า น่าจะต้องทำอะไรให้ดีกว่านี้นะ นี่มันเต็มๆเลยแล้วบังเอิญ อาตมาวางศิลาฤกษ์โบสถ์ได้มีลูกศิษย์คนหนึ่งได้ถือหนังสือใส่ถุงพลาสติกใส จำนวนสิบเล่ม สิบเอ็ดเล่มด้วยกัน นะเอาไปถวายไว้ทีแรกก็ยังไม่ได้ดูหรอก ก็ให้ลูกศิษย์เก็บไว้ พอวางศิลาฤกษ์เสร็จแล้วก็มาดูหนังสือโอ้โห เล่มหน้าพกไปอ่านนะอะไรเงี้ยพอหยิบขึ้นมาดู โอ้อาจารย์คึกฤทธิ์เราเคยดูท่านนะในอินเทอร์เน็ต พออ่านอ่านไปก็รู้สึกว่า มันโดนเราทั้งนั้นเลยอ่ะ โดนทั้งหมดเลย ไม่ได้ละ ต้องคิดทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ปรับเปลี่ยน นะที่ต้องการที่จะหักมุมเลย ก็ปรึกษาลูกศิษย์หลายคนบอก พระอาจารย์ลูกศิษย์จะพึ่งพาใครได้ เราก็ใช้คำตอบที่บอกว่าถ้าเราเป็น พุทธศาสนานิกชนแล้ว เราอย่าใช้คำนี้ เราต้องมีที่พึ่งที่ดีกว่านี้ นะ ในเรื่องของพระธรรมเนี่ย สิ่งสำคัญ แล้วถ้าหากว่าจะปล่อยให้อาจารย์เป็นอย่างนี้ต่อไป คิดว่าคงอายเนาะเพราะอ่านแต่ละคำเนี่ยโอ้โหเป็น ที่กินใจมากเลยแล้วก็อ่านพระสูตรสักสามพระสูตรนี่รู้สึกว่านั่งน้ำตาไหล มันได้รู้สึกสำนึกผิดอะ ว่าที่เราทำมาเนี่ยเป็นสิบสิบ ปีมาแล้วเนี่ย ประโยชน์มันไม่เกิดกับตนเองอะ ถามว่าใช่ไหมในเวลานั้นเกิดแน่เพราะได้ลาภสักการะเยอะมาก และอย่างที่ได้เห็นในรูปถ่ายเมื่อกี้ต่างๆ แต่ของอาตมาจะทำเป็น PowerPoint ไม่ให้เวลานำเสนอต่างๆก็จะเห็นรูปที่เคลื่อนไหวต่างๆมีด้วย แล้วก็ มันน่าสนใจตรงเรื่องของเงินอย่างเดียวที่ต้องการที่จะเอามาสร้าง นะอย่าง ที่ภาพแรกเมื่อกี้ที่ของเอ่อที่ไม่ใช่ของอาตมาเนี่ย ที่ภิกษุผู้โลเล ผู้โลเลก็จะยุ่งอยู่กับเรื่องมีความพึงพอใจอยู่ในกับการก่อสร้าง นะครับพึงพอใจในการพูดคุยพึงพอใจอยู่ในการที่จับกลุ่มเสวนาในเรื่องของไม่ใช่ทางธรรม เนี่ย พอได้สติมากๆขึ้น ยิ่งอ่านก็ยิ่งลึกยิ่งลึกก็ยิ่งรู้ยิ่งรู้สึกผิดมากขึ้น ก็เลยประกาศตูมเลยเมื่อวันที่ยี่สิบสาม ว่า ในในจังหวัดของอาจารย์มาที่กำแพงเพชรเนี่ยเขาจะเรียกกันหลวงตานี่จะรู้ในนามของหลวงตา ก็จะบอกว่า หยุดแล้ว นะหยุดแล้วทุกวันนี้ก็คือ ขอหยุดก่อน ใครมาก็จะให้คำปรึกษาแล้วก็จะให้อ่านหนังสือ แล้วก็ จะโหลดอีทิปิฎกะแจกไปเอาไปดูเสีย หูตาจะได้สว่างบ้างจะได้ไม่ต้องมาว่าฉัน ว่าทำไมถึงหาที่พึ่งไม่ได้แล้วต้องนะ ไม่มีมีบางคนนะที่ว่าอาตมามาหลงพระอาจารย์คึกฤทธิ์แต่ไม่ใช่ทุกวันนี้หลง สัจธรรมของพระพุทธเจ้า เพราะยิ่งอ่านแล้วมันยิ่งกินใจมากแล้วก็ยิ่งศึกษาเข้าไป ยิ่งทำให้เราหูตาสว่างมากขึ้นเหมือนอย่างพวกโยมนี่แหละที่มานั่ง หูตาสว่างแล้วนะ นี่แหละ ถึงเป็นที่มาอย่างรูปที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นการครอบครูของพวกสักยันต์
เอออันนี้มันมีเต้นเต้นดิ้นดิ้นด้วยไหมอันนี้เอามีใช่ไหมอ๋อเพราะเคยเห็นอยู่บ้าง
นะ มีครับอาจารย์มีครับ ครับ ของที่
อืม
ไปลงช่องช่องสามนั่นก็เช่นเดียวกัน
อืม
ผมพรมน้ำมนต์แล้วก็จะมีคนดิ้น แล้วผมก็มาลองดูครับอาจารย์
อืม อ่า
ถ้าผมไม่เสกอะไรเลยเนี่ยมันจะดิ้นไหมมันก็ดิ้นนะ
อืม อ๋อ
พระอาจารย์
อ๋อ
ครับ
คือ
ตอนหลังๆผมลองดูฮะ
เออมันมันมันพร้อมดิ้นอยู่แล้วนะ
มันพร้อมดิ้นอยู่แล้ว
มันปรุงแต่งรอเลย
ที่เขาบอกว่าเป็นอุปทานหมู่มันก็น่าจะใช่นะครับผมว่า
อ่าอ๋อ
เพราะว่าอีกคนหนึ่งสักมาเหมือนกันใช่ไหม
นี่นะ อ่า
นั่งอยู่ข้างๆพอพระอาจารย์ไล่พระคาถานี่แบบโอ้โหน่าเชื่อถือมาก
อ่าฮะ
ขลังมากเลยแหละดูแล้วนะหน้าตานี่ไปหมดเลยล่ะ พอว่าไปแล้วเสร็จไอ้ข้างๆก็ขึ้นใช่ไหมอันนี้ก็สักบ้างเหมือนกัน ก็นั่ง ทำไมมันขึ้นยังไม่ขึ้นนาทีเอาก็ขึ้นมั่งเหมือนกันนะนะก็ประเภทนี้แหละคือดูดูแล้วมันไม่ใช่ของจริง
อืม อืมฮะ
นะถ้าของจริงเนี่ยธรรมของพระเจ้าเนี่ยจริงแน่เลย นะไม่มีข้อไหนเลย ที่จะต้องไปเถียงท่านแล้วก็ไปเถียงไกลเพราะทุกวันนี้ก็ก็ใช้แบบของพระอาจารย์ฤทธิ์นะใครจะมา กล่าวอ้างอะไรหรือว่าต้องการที่จะมารับเราในเรื่องอะไรก็จะบอกว่าเราทำตามพระพุทธเจ้า นะทำตามพระเจ้าสอนพระเจ้าสั่งทุกอย่าง นะถ้าหากว่าความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นพระศาสนาก็ต้องอาศัยตรงนี้แหละ นะพระทุกรูปเข้ามาเนี่ยอย่างอันนี้ก็เอาของเข้ามาหมดเลยเห็นไหม
อืม อันอันนี้อะไรเนี่ยหัวฤาษีเหรอหรืออะไรครับ
ครับหัวฤาษีครับที่ใช้
อ๋อ
เวลาครอบลูกศิษย์อะไร
อ๋อ
ในขณะที่ เป็นงานพิธีครอบครูก็ดีนะ จะใช้ตัวนี้ตลอดครับ
อืม
เป็นพิธีที่อลังการมากครับใช้ทุนทรัพย์ในการจัดงานมากมาย
อืม
ผมคิดว่าเอามาช่วยพระอาจารย์ทำหนังสือน่าจะดีกว่า ค่าใบสีเนี่ยบางทีหมดห้าหกหมื่นบาทครับ
อ๋อ
ครับแล้วยังต้องพราหมณ์เนี่ยพราหมณ์เอ่อที่ที่มาประจำที่มาทำพิธีเนี่ยเป็นพราหมณ์พระราชสำนัก
อืม อืม
ต้องใช้ประมาณ หมื่นกว่าบาท
อืม
เยอะมากแล้วก็ยังต้องเกี่ยวกับเรื่องการเดินสายสิญจน์อะไรต่างๆซึ่งไม่ใช่ของพุทธศาสนาเลย
อืมอืม
นะครับก็มองเห็นแล้วไม่ใช่เลยนะครับอย่างเนี้ยก็งานในพิธี
อืม
ทำอะไรปัดรังควานในหมู่บ้านครับ เนี่ยครับกำลังเสกทรายเสกน้ำมนต์กันอยู่เนี่ย
อ๋อ อ๋อเราเอาไปซัดตามหมู่บ้านเนาะ
ใช่ครับ
อืม
ก็เห็นเหมือนเดิมครับก็ทะเลาะกันเหมือนเดิมครับอาจารย์
นะฮะ
คนกินเหล้าก็ยังกินเหล้าอยู่เหมือนเดิมไม่มีใครหูตาสว่างเลย
อ๋อ
ซึ่งไม่เชื่อไม่ใช่นะ เรียกว่าเป็นวัตถุกูโตระมงคลใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
อืม อืมใช่ใช่
เนี่ยครับอันนี้คือที่เป็นไฮไลท์เหมือนกันที่ เวลาที่กระผมทำน้ำมนต์ทุกครั้ง จะต้องมีคนมาห้อมล้อมดูเพราะต้องการเห็นเลข
อืม
แล้วก็มีอยู่สี่สี่ครั้งที่แบบ มันจะออกตรงๆกันมาตามมาใส่ทำ
มัน ตรงใช่ไหมอ่า
ก็เลยเป็นเรื่องเป็นศรัทธาผมใหญ่เลย
อืม
ศรัทธาใหญ่เลยอาจารย์นี่ขลังมาก
ขลังนะ
นะครับ
ไล่น้ำมนต์ทีไรเลขออกตรงเป๊ะเลย
ครับ ครับ
นะอืม
แล้วก็เป็นเรื่องที่
แต่อาจารย์ก็ไม่ได้
ทุกคน ไม่ได้ตั้งใจครับอาจารย์
ไม่ได้ส่งพลังไปอะไรเนี่ยทำให้มันเป็นเลขเลยนะ
ผมก็ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ มันมีเทียนอยู่แท่งประมาณน้ำหนักเก้าบาท
อืม
ก็เทียนมันใหญ่ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
พอลงวาพาดไปที่น้ำมนต์เนี่ยมันก็จะไหลเป็นหยดต่อหยดมันก็จะไปไหนแล้วครับมันก็จะวนเป็นเลขศูนย์บ้างเลขเก้าบ้างหกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
นะก็ต่างก็ตีกันไป
ตีกันไปครับ
อืม
ผลที่สุดบางครั้งหลังๆนี่รู้สึกว่าจะถูกกินนะคนเริ่มซาไป ครับเหมือนก็เหมือนกันหลวงพ่ออะไรที่เข้าไปกันนะนะ
นะ
เห็นไปกันเยอะมาก
อืม
หลวงพ่อปากแดงเลยอะไร เห็นกลับมาก็ปากซีดทุกที
อ๋อ อ๋อ
ทางทางวัดผมนี่มีเหมารถไปเหมือนกันนะครับ ไปเห็นกลับมาปากซีดเลยครับพอตอนบ่าย
อ๋อ อ่า อ๋อ มันก็เป็นของมันเองนั่นนี่เนาะอ๋อ
ครับอันนี้ก็คือพิธีที่ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา นะครับ
อ๋อ
ซึ่งสู้ของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ไม่ได้ที่เอาของพระเจ้ามาให้นะ
อืม
นะครับของผมนี่สะเดาะเคราะห์มันช่วยได้แป๊บเดียวครับ ให้เขาสบายใจในเบื้องต้นเท่านั้นเองเพราะเขาไปถูกหมอทำนายไทยทักมาดวงล้นมั่ง
อืม อืม
เคราะห์ไม่ดีบ้างบางคนก็ประสบอุบัติเหตุมาแต่ว่าต้องการที่จะหาที่พึ่งทางใจเป็นอันดับแรก
อ่าฮะ
ก็เลยมองหาว่าที่ผมก่อนเป็นอันดับแรก
อ่าฮะ อ๋อ
ก็สนองไปครับ
อืม
ก็ เข้าไปแล้วมันต้องเสียก่อนล่ะค่าครูก็ต้องโดนแล้ว นะพวกโยมไม่ต้องไปหรอกสะเดาะเคราะห์ด้วยตัวเองซื้ออาจารย์
อ๋อ
ที่ซื้อหนังสือพระอาจารย์ไปแล้วก็ไปแจกเขา ดีกว่ามีประโยชน์มากกว่า
แม้อย่างนี้เอาหนังสือไปหวานๆนี่ก็ยังได้ประโยชน์นะนี่
ครับ
นี่หลุดมาหนึ่งเนี่ยนะ <laughs> ยังอุตส่าห์ได้ประโยชน์
<laughs> ประโยชน์เกิดครับประโยชน์เกิดครับ
อืม
แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายนะครับอย่างพระเนี่ยอย่างก็เหมือนกันเมื่อกี้เนี่ยอย่างที่ไปกราบฤาษีเนี่ย
อ๋อ อ่าฮะ
ก็ต้องมาให้ให้ผมเอาหรือหัวฤาษีครอบ
อ๋อไหนดูภาคกาบฤาษี
นะครับ ครับ
อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องก็ไม่ถูกต้องแต่ว่า
อืม
ทำทำตามตามกันมาเหมือนกับคำที่ผมได้กล่าวไว้ที่แรกนะครับที่ว่า
นั่น เนาะ
เห็นเขาทำตามตามกันมา
ฤาษีมีเยอะด้วยเนาะเดี๋ยวนี้
ก็เลยทำตาม เยอะครับยังอยู่ที่แขนผมเลยตรงนี้ ตอนนี้ผมให้ไปอยู่ถ้ำแล้วครับไม่ต้องมาอยู่กับผม
อืม อ๋อ
เอาออกหมดเลยโยมนะตอนนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างที่วัดนี่จะโล่งไปเลย แล้วก็พระพุทธรูปองค์ใหญ่ก็ยังเกรงใจเจ้าภาพอยู่
อืม
นะ แล้วก็ที่สำคัญเมื่อวานนี้ก็ได้บอกยกเลิกกับโยมที่จะมาสร้างโบสถ์ให้ราคาหกล้านกว่าบาท พร้อมทั้งพระประธานเป็นเขาเรียกว่าองค์ปฐมทรงเครื่องอะไรเนี่ย อาตมาก็เขาหล่อแล้วนะเสร็จแล้วด้วยสามล้านบาท เฉลี่ยแล้วก็เกือบสิบล้านบาทที่เขาจะสร้างให้โดยที่ไม่ต้องเรียรายเลยแม้แต่บาทเดียว อาตมาก็ปฏิเสธไปแล้ว แล้วก็ขุดหลุมไปแล้วด้วยนะจะลง เทลีนแล้วก็ขึ้นตอหม้ออะไรแล้วก็กลบไปแล้ว ก็เลยไม่เอาเพราะว่ามาเห็นของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ไม่เห็นมีโบสถ์เลย
อืม
ไม่มีโบสถ์ก็ใช้ได้นะครับอาจารย์
ได้ตรงไหนก็ได้คือพระเราชี้ที่ไหนก็เป็นโบสถ์ตรงนั้นน่ะนะ
นะ ครับเนี่ย ครับ